ยินดีต้อนรับสู่บ้านสวายสอ หมู่ สิบสอง ตำบลประโคนชัย อำเภอประโคนชัย จังหวัดบุรีรัมย์ กระผมนายสมเกียรติศรีเพชร ผู้ใหญ่บ้านหมู่ สิบสอง ตำบลประโคนชัย อำเภอประโคนชัย จังหวัดบุรีรัมย์ครับ บ้านสวายสอมีการดำเนินการในรูปแบบคณะกรรมการ ซึ่งมีทั้งหมด สิบหก ท่าน ประกอบไปด้วย หนึ่ง คณะกรรมการฝ่ายอำนวยการ สอง คณะกรรมการด้านการปกครองรักษาความสงบเรียบร้อย สาม คณะกรรมการด้านแผนพัฒนาหมู่บ้าน สี่ คณะกรรมการด้านส่งเสริมเศรษฐกิจ ห้า คณะกรรมการด้านสังคม สิ่งแวดล้อมและสาธารณสุข หก คณะกรรมการด้านการศึกษาศาสนาวัฒนธรรม มีการปกครองเป็นสี่คุ้มบ้าน หนึ่ง คุ้มประปาพัฒนา สอง คุ้มพลอยไพลินพัฒนา สาม คุ้มตะวันออกพัฒนา สี่ คุ้มโคกยาวร่วมใจ กลุ่มอาชีพในชุมชน หนึ่ง กลุ่มทำไข่เค็ม สอง กลุ่มทอเสื่อกก สาม กลุ่มทำไม้กวาดทางมะพร้าวและขวดพลาสติก สี่ กลุ่มทำขนมกันเตรียม ห้า กลุ่มผลิตข้าวอินทรีย์ หก กลุ่มตัดเย็บ เจ็ด กลุ่มทำแก้วน้ำจากขวดรีไซเคิลการส่งเสริมให้ประชาชนในหมู่บ้านน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงสู่การปฏิบัติจนเป็นวิถีโดยเริ่มต้นที่ครัวเรือนและต้องปรากฏผลเป็นที่ประจักษ์ชัดเจน สร้างความมั่นคงทางอาหาร การปลูกพืชสวนครัวเพื่อใช้ประกอบอาหาร มีการเลี้ยงสัตว์ที่เป็นอาหารของครัวเรือน สร้างสิ่งแวดล้อมให้ยั่งยืน มีการบริหารจัดการขยะลดการใช้ผลิตภัณฑ์สร้างขยะคัดแยกขยะนำกลับมาใช้ซ้ำ บ้านสวายสอมีธนาคารขยะโดยจัดตั้งคณะกรรมการโดยมีสมาชิก ห้าสิบแปด ราย ได้มีการจัดตั้งแยกขยะขายเดือนละหนึ่งครั้ง ซึ่งสร้างรายได้ให้กับชุมชนเป็นอย่างดี ซึ่งมีเงินหมุนเวียนในชุมชนประมาณ สองแสน บาท ซึ่งจะมีการปันผลสิ้นปีสร้างอาชีพสร้างงานนะครับ เสริมรายได้ให้กับชุมชน ทางกรมแรงงานจังหวัดก็ได้มา เรียนรู้ให้นะครับในเรื่องของตัดขวดนะครับเพื่อสร้างรายได้เกี่ยวกับขยะนะครับที่ทิ้งแล้วแต่กลับมาใช้ใหม่มาตัดขวดแล้วก็ใส่โลโก้นะครับเป็นงานอะไรต่างๆ ขวดน้ำนะครับที่เหลือใช้ที่เรากินแล้วนะครับพวกขวดโค้กขวดอะไรที่ เอามาทำไม้กวาดพลาสติกได้เป็นอีกกลุ่มหนึ่งนะครับที่ กำลังสร้างรายได้ให้กับชุมชนนะครับไปทำไม้กวาดโดยใช้ ขวดพลาสติกที่เราทิ้งแล้วนะครับที่นำเอาไปขายจะเอามารียูสนะครับเพื่อทำไม้กวาดนะครับเพื่อได้ใช้นะครับในครัวเรือนตัวเอง นวัตกรรมในการพัฒนาหมู่บ้านโลคอลสู่เลอค่าปลุกชุมชนให้เป็นหมู่บ้านเศรษฐกิจสร้างสรรค์ด้านการบริหารจัดการขยะในชุมชน